สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้ก็แดดดีนะคะ โอ้โห แดดดีมากเลย แต่วันนี้ไม่ได้ซักผ้า ผ้าหน้าหนาวนี่ไม่ต้องซัก ไม่ต้องซักทุกวันนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้เปลืองอะไรเนาะ เสื้อนอกเนี้ย เสื้อคลุมเนี้ย เราไม่ต้องซักทุกวันนะคะ ซักเฉพาะเสื้อใน เสื้อซับใน พวกเครื่องใน ตับไตไส้พุง <laughs> พวกนั้นน่ะต้องซักทุกวัน แต่ว่าเสื้อนอก พวกกางเกงอะไรที่มันเนี้ย มันก็เหงื่อไม่ออกเนอะ ไม่ต้องซักทุกวันก็ได้ แดดดีก็ไม่ต้องซักทุกวัน เปลืองน้ำค่ะ ประหยัดน้ำ ก็ซักวันเว้นวันนะคะ ก็แดดดีก็เสียดายแดดค่ะ เอาผ้าห่มลากผ้าห่มไปตาก มันจะได้ฆ่าพวกฆ่าเชื้อทั้งหลายแหล่ ไรฝงไรฝุ่นมันก็จะได้ลดลงอะไรอย่างเงี้ย ลากออกไปตากมันจะอุ่น ผ้าห่มมันโดนแดดมันจะอุ่นอุ่นนะ มันดีอ่ะ มันไม่เหมือนใช้พวกเครื่องทำความอุ่นอะไรอย่างอื่นนะถ้ามันโดนแดดแล้วมันจะดีนะ ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นเสื้อผ้า เป็นพืชผักผลไม้ เป็นอะไรก็แล้วแต่แหละ ถ้ามันโดนแดดมันก็ดีไง ห้องเนี่ย ในบ้านเราเนี่ย ถ้าโซนไหนมันไม่โดนแดดมันก็จะอับนะคะ ถ้าโซนไหนมันโดนแดดมันก็ดีไง ห้องมันจะไม่อับ บ้านที่มีหน้าต่างมีกระจก ก็เปิดผ้าม่านออกให้แดดมันส่องถึง ตู้เสื้อผ้าก็เปิดออกให้แดดมันส่องถึง ห้องน้ำอย่างเงี้ย ก็เปิดประตูออกให้แดดมันส่องถึง อันนั้นอ่ะมันจะดี ถ้าตรงไหนแดดส่องไม่ถึงอ่ะ โห อับเลย โห อับมาก บ้านเนี่ยอับ อับ ห้องนั้นอับทั้งห้องเลย นั่นแหละ วันแดดดีๆ แล้วก็แบบชอบนะ เคยดูในคลิปใน YouTube นะคะ เขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะหนาว ถึงแม้ว่าอากาศมันหน้าหนาวมันจะหนาว แต่ว่ามันมีแดด มันดีตรงนี้แหละ เราอยู่ญี่ปุ่นอ่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับฝั่งนู้น ทางฝั่งประเทศอังกฤษทางนู้นอ่ะ แต่ทางญี่ปุ่นจะดีกว่านะ ถึงมันจะหนาวแต่มันมีแดดไง แดดดีไง ชอบนะ ก็วันนี้วันแดดดีก็ทำให้เราแบบรู้สึกแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าไง ก็เมื่อคืนนี้ก็นอนเร็ว ไม่นอนก็ไม่เร็วเท่าไหร่หรอก แต่ว่าจัดการการกินดีขึ้น การจัดการการกินน่ะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ มันสัมพันธ์กับการนอนด้วย มื้อเย็นน่ะเป็นมื้ออันตราย รู้ไหม กับข้าวมื้อเย็นน่ะเป็นมื้ออันตราย เราจะกินมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้ออะไรเงี้ย กินไปถึงบ่าย 3 โมงเนี่ย จะกินมื้ออะไร มันไม่เป็นมื้อเป็นอะไรก็ไม่เป็นไร มันอาจจะสเปะสปะบ้าง เพราะว่าเราก็อยู่ร้านสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเลยบ่าย 3 โมงเย็นไปแล้วอ่ะ พอถึง 6 โมงเย็นคิดหนักแล้วนะ จะกินดีไม่กินดีว่าอะไรเงี้ย จะกินดีไม่กินดีว่า ไม่กินก็หิวอ่ะ ขอนิดนึงแล้วกันนะอะไรเงี้ย ก็ อาหารมื้อเย็นไม่ควรจะเป็นอาหารรสจัด ไม่ควรจะกินเยอะ ไม่ควรจะเป็นหนักแป้งนะคะมันควรจะเป็นผักเป็นอะไรที่มันเบาๆเป็นน้ำซุปอะไรก็ว่าไปแต่ไม่ใช่ไม่กินข้าวแล้วไปกินเหล้านะคะ อาหารมื้อเย็นมันต้องเบาๆกินกันตายอ่ะรองท้องรองท้อง <laughs> นะพอดูแลการกินเสร็จแล้วเข้านอนมันก็อาจจะช้านิดนึงก็ได้จะ4 ทุ่มหรือ3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มก็แล้วแต่ ถ้าท้องมันว่างๆกำลังดีอ่ะเข้านอนแล้วมันจะนอนดีเรื่องนอนนะสำคัญนะ สำคัญมากถ้านอนไม่ดีแล้วโอ้ยถ้ากินไม่ดี กินเยอะไปแล้วไปนอนนี่ก็ฝันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะประเทศนี้ <laughs> ฝันไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ฝันแบบโอ้โห กรดไหลย้อนมันก็จะตามมานะคะนอนไปมันก็จะเหมือนอะไรมันมาเลื้อยมันมากดมาทับมาอะไรอยู่แถวเนี้ย ก็ถ้าดูแลการกินดี มันก็จะนอนดีไงถ้าอายุอย่างเราเนี่ย อายุหลักสี่ดอนเมืองรังสิต จะไปพูดนะไปปทุมธานีไปสระบุรีไปอยุธยาอ่างทองอะไรแล้วไปทางนู้นแล้ว การนอนอ่ะ ถ้าได้นอนคนเดียวนั่นคือสวรรค์นะคะ มันคือสวรรค์ดีๆนี่เอง นอนขอถึงมันจะเป็นห้องเล็กๆนะขอให้ได้นอนคนเดียวอ่ะ อยากหลับเมื่อไหร่ก็หลับ ไม่มีใครมารบกวน ไม่มีใครมานอนกลนให้ฟัง ไม่มีใครมาตื่นเข้าห้องน้ำให้เราตื่นตามอะไรเงี้ย ถ้าได้นอนคนเดียวนั่นคือสวรรค์นะ นั่นแหละ ก็การนอนอ่ะ ถ้าเราได้นอนดีๆเนี่ยนอนได้หลับลึกเนี่ยตื่นเช้ามามันก็จะสดชื่นหัวสมองมันก็จะแล่นไงทำงานคำนวณไม่ผิดพลาด เขียนใบส่งใบเสร็จไม่ผิดพลาดไง คิดเงินลูกค้าไม่ผิดพลาดอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนั้นนะพอเราอายุสัก40เนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้น พอตกเย็นมาตกบ่ายๆค่อยๆมาแล้วหน่วยความจำหมด หน่วยความจำหมดทำเดินไป3 ก้าวก็ลืมแล้วเป็นอย่างนั้น เฮ้ยทำอะไรยังไงวะเฮ้ยทำไงเอ้ยเรื่องนี้มันทำยังไงมันเขียนยังไงวะเขียนใบเสร็จก็เขียนไม่ถูกแล้วค่ะคันจงคันจิมันหนีเตลิดเปิดเปิงไปหมดแล้ว <laughs> เขียนบิลเขียนหมายเลขบิลใบเสร็จยังเขียนไม่ถูกเลย จาก276มันรันไป300ไป476อ่ะ นะ ก็เมื่อวานเป็นวันแห่งความผิดพลาดไงวันนี้ก็เอาใหม่ตั้งใจใหม่ ดูแลการกินให้ดี กินอย่าเยอะ คนสมัยเนี้ย คนเราท่านเนี่ยคนไทยคนอยู่ที่ญี่ปุ่น คนอยู่ที่ไหนเนี่ย คนอย่างเราท่านๆอ่ะคนไทยเราเนี่ย มันไม่ขาดสารอาหารหรอก คนสมัยเนี้ยของอยู่ของกินมันเยอะ มันไม่ขาดสารอาหารหรอก มันมีแต่กินเกิน เขาบอกว่าพอกินไปได้สักหน่อยหนึ่งแล้วมีอาหารอร่อยๆมาก็บอก ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเบซึบาระเขาบอกว่า ไอ้ท้องเนี่ยเอาไว้กินข้าว ท้องนี่เอาไว้กินขนมอะไรเงี้ย <laughs> มันคนละท้องอะไรแบบนี้ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกเบซึบาระ <laughs> มันแบ่งกันมันแยกกันมันกินได้เลยวันเนี้ยถ้าเจอของชอบมันก็ยังแบบ มันยังขยับเขยื้อนให้กินได้อยู่อะไรเงี้ยนะ ก็ เอาผู้ใดมาเอิ่นนอบัดที่เนี่ย โอ้ยพี่น้องลูกค้ามากดออด จะเมียนดิฉันก็ มัดหัวแทบไม่ทัน สิเว้าให้ฟังจะแมน อันนั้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 น เนี่ยเห็นไหม ทำไมดิฉันยังไม่มัดกล่องสตรอเบอรี่มัดกล่องไปรษณีย์สักที ก็ปิดร้านตั้งแต่ก่อน 11ตั้งแต่11โมงแล้วแหละปิดร้านเพราะมันไม่มีของจะขายแล้วก็รอลูกค้ามารับของ จะมาอีกทีก็โน่นอ่ะ 5 โมงเย็น อีป๋าก็เมื่อวานก็เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าแก่นั่นแหละโทรมาสั่ง ลูกค้าคนนี้เขาก็มาซื้อบ่อยนะเขาว่า เขาจะมารับของ บ่าย 3อีป๋าไม่ใช่อีป๋าตอนแรกอีป๋าบอกว่าให้มารับก่อนเที่ยงเพราะว่าเราทำเปิดร้านแค่ครึ่งวัน เขาว่าเขาจะมารับบ่าย 3เอา ดู มารับบ่าย 3ป้าก็บอกบ่าย 3ไม่อยู่ ต้องเป็น5 โมงเย็นไปเลยว่างั้น ก็ พออีฉันกลับมาก็บอก5 โมงเย็นนัดทำไม5 โมงเย็นมันก็เวลาไปรับลูกรับเต้าเวลาถ้าเกิดเข้ามา5 โมงเป๊ะมันก็ดีถ้าเข้ามา5 โมง 40 นาทีได้ฉันไม่ไปรับลูกรับเต้าเหรอ เนี่ยก็ไม่ถามคนอยู่ร้านพัสมีเนี่ย คราวนี้ก็อีฉันก็ต้องรอ5 โมงเย็น ถ้ามา5 โมงเย็นเป๊ะนี่จะไม่ว่านะแต่คนส่วนมากมันก็จะเลท นะคราวนี้ อีฉันก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็มานั่งเมาท์มอยอยู่เนี่ย ลูกค้ามากดออดไหมเมื่อกี้ปิ้งปอง ไฮ ฮานาซาวะเดสวะซัน ฮานาซาวะเป็นผู้ใดเนาะบัดนี้คนที่จะมารับของตอน5 โมงเย็นไม่ใช่ฮานาซาวะนะชื่ออื่น คราวเนี้ย เขาก็บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาโทรมาสั่งปลา เขาโทรมาสั่งของ 2,500 เยน2 กล่องว่างั้น พอลูกค้าเนี่ยอยู่หน้าร้านเนี่ยอยู่หน้าร้านแล้วเป็นลูกค้าที่เรารู้จักเนี่ย ถึงเขาจะไม่ได้สั่งหรือว่าเกิดการเข้าใจ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือว่าการสั่งของไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนี่ย แต่ถ้าเข้ามาอยู่หน้าร้านแล้วอะ ถ้ามีของอะ จะขายไหม เขามั่นอกมั่นใจขนาดนั้นเขาตั้งใจเพื่อที่จะมารับของเนี่ยไม่ถ้ามันมีของอยู่เนี่ย ถ้ามันมีของที่เราแพ็คจะส่งไปรษณีย์เนี่ยถ้ามันไม่หัวเด็ดตีนขาดจะต้องส่งวันเนี้ย เราก็ต้องให้เขาถูกไหม นะ ก็สุดท้ายดิฉันก็ ต้องเอาของที่เตรียมแพ็คไว้แล้วจะส่งไปรษณีย์เนี่ยดิฉันก็ต้องมาแพ็คเป็นกล่อง 2,500 เยนขาย ถามว่าเสียมันเสียฟอร์มไหมเสียแบบเสียที่เราตั้งใจจะส่งไปรษณีย์ตั้งใจจะส่งเนี่ยมันเสียไหมแต่มันก็เสียนั่นแหละ จริงๆก็คือไม่อยากขาย แต่ว่าลูกค้าเข้ามาขนาดนี้แล้วอ่ะอยู่หน้าร้านเนี่ยเขามั่นหน้ามั่นอกมั่นใจ เพราะว่า วันเนี้ยเขาไปโรงพยาบาลเขากลับมาเขาให้ลูกค้าให้ลูกสาวเนี่ยพาไปโรงพยาบาล แล้วคราวนี้ลูกสาวพา พอขาจะกลับเนี่ยก็ต้องมีของฝากให้ลูกสาวนะคนญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเขาบอกว่าเขาโทรมาสั่งสตรอเบอรี่ไว้2กล่องเนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้องได้ถ้าไม่ได้นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะมันเป็น คุณค่าของเงินมันไม่เท่าไหร่แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ดิฉันก็ต้องขายเนี่ยต้องขายแม้แต่ยังไม่ได้เช็คกับอีป้าเนี่ยว่าคุณได้รับออเดอร์นี้จริงไหมเนี่ย ไม่ต้องเช็คถ้ามันอยู่ขนาดนี้ไม่ต้องเช็คแล้วเป็นลูกค้าที่เรารู้จักขนาดนี้แล้วอะ ไม่ต้องเช็คขายค่ะขายไปรษณีย์มันไม่ต้องส่งวันนี้ก็ได้เป็นพรุ่งนี้ก็ได้ นั่นแหละ คือ มันจะมีความรู้สึกมันขยาดอะขยาดแบบกูไม่กล้ามัดกล่องไปรษณีย์ถ้าเกิดลูกค้าอย่างนี้มาแล้วกูทำไงวะอะไรเงี้ย มันก็จะแบบลังเลลังเลก็ยังรอไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ย นะ ก็เอาเป็นว่า ดิฉันก็ต้อง กล่องไปที่จะส่ง2กล่องนี่มันก็หายไปแล้วก็ต้องไปก็เอาไปให้ลูกค้าแล้วก็เอาเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน ก็มันก็จะชักหน้ามันก็ดึงหน้าดึงหลังดึงหน้าดึงหลังอะช่วงเดือน1เดือน2เดือน10 12เดือน1เดือน2เนี่ยช่วงเนี้ยดึงกันโอ้ยชักกระเยอะกันไหนจะส่งไปรษณีย์ไหนจะขายในหน้าร้านไหนจะอะไรยังไง ก็ มันก็ใช้สมองคิดไปแล้วกันมันจะอันไหนมันจะ ใช้สมองคิดอะแก้ปัญหาไป ก็วกกลับเข้ามาเมื่อกี้ฉันพูดไปถึงไหนแล้วอะ พูดถึงเรื่องสมองเรื่องลืมใช่ไหม มันจะลืมง่ายหน่วยความจำมันจะหมด เพราะฉะนั้นแล้วสติสตังค์น่ะมันก็จะไม่อยู่กับตัวนะ ทำอะไรรวนๆอย่างเงี้ยรวนๆมันจะผิดพลาดได้ง่ายมากอะผิดพลาดเหมือนกับว่าเวลาเราจะกดเงินหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะต้องแบบตั้งสติดีๆนะมันไม่เหมือนตอนที่เราอายุน้อยๆนะ ยิ่งสายตาเราไม่ดีอะ พออายุสัก40 45เนี่ย สายตามันจะเปลี่ยนแหละมันจะเป็นสายตาคนแก่ มองแล้วต้องเพ่ง ถ้าไม่เพ่งก็ต้องใส่แว่นตาถ้าอะไรมันเล็กต้องใส่แว่นตาอย่างเงี้ยความมั่นใจมันก็ จะหายไปอ่ะ ก็ เราใช้สายตาเรามา40กว่าปีอ่ะสายตาเราดีไงเราเป็นคนที่สายตาดีมากเลยนะไม่เคยได้ต้องใส่แว่น ตอนนั้นเราไม่รู้สึกหรอกแต่พอเราอายุเนี่ยคนอายุน้อยๆฟังไว้นะเอาสัก45เนี่ยคุณจะรู้ว่าการมีสายตาที่ดีๆไม่ต้องพึ่งพาสายแว่นมันเป็นอะไรที่วิเศษมาก มันวิเศษมากๆเลยอ่ะ อย่างเนี้ยรู้จะดูของเล็กๆนี่ก็ต้องเอาแว่นมาใส่ละอ่านตัวหนังสือไม่ได้อะไรเงี้ยนะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรไม่ได้เข้าเรื่องทีเลยเล่าโอ้โหชักแม่น้ำทั้ง5ทั้ง8มา จะเล่าเรื่อง เรื่องของแพง นะแป๊บนึงนะ จะเล่าเรื่องของแพงเมื่อวานนี้ไปซูเปอร์กับลูกไม่ได้ตั้งใจไปซื้อหรอกแต่ลูก ก็ด้วยความที่เห็นเพื่อนเขาใส่เสื้อมันเสื้อยาวๆอ่ะมันยาวไปถึง ต้นขาน่ะเขานางมาบอกว่ามันอุ่นของนางมันสั้นอยากได้ คราวนี้แม่ก็เลยอยากได้ก็เลย ตอนแรกนางบอกว่าจะขอเสื้อตัวนี้แม่ถ้าแม่ไม่เอาแล้วให้หนูนะ ว่าอยากได้ยาวๆว่างั้นเอาไม่เอาแล้วแม่ก็ใส่อยู่ทุกวันลูกแม่จะไม่เอาตอนไหน <laughs> แม่ก็ใส่ทุกวัน ก็เลยพากันไปดูที่ยูนิโคโลมันก็ไม่มีแล้วเราไปดูที่เบเชียมันก็ไม่ถูกใจอ่ะมันไม่เหมาะกับนางอ่ะสุดท้ายก็เลยไม่ซื้อมันไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อไงก็เลยงั้นก็มาเอาเสื้อแม่แล้วกันแม่มีเสื้อของยูนิโคโลซื้อไว้ประมาณ10 ปีที่แล้วแล้วมั้ง ยาวเป็นเสื้อโค้ทอ่ะของเสื้อ มันยาวไปถึงต้นขาน่ะแล้วนางก็ใส่ได้ด้วยนะ <laughs> ลูกนี่ตัวใหญ่ไงใส่เสื้อแม่ได้แล้วอะ ก็ใส่ก็วันนี้ก็ใส่ไปโรงเรียนแล้วไม่รู้วันนี้อากาศก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่นางก็คงจะถอดกลางคันแล้วมั้งคิดว่า แต่มันก็ได้ใช้ไงไม่ต้องเสียตังค์ไงประหยัดตังค์ ข้าวของแพงมากเลยนะครับเมื่อวานไปซูเปอร์ข้าวขาว10 กิโล 6,000 เยน ถ้า30 กิโลก็ 18,000 แพงไหม 6,000 เยนนี่ไม่รวมภาษี 10% นะ โอ้ข้าวของแพงมากญี่ปุ่นนะคุณอยู่ไม่ได้นะถ้าคุณไม่กระเบียดกระเสียนประหยัดอดออมจริงๆอ่ะอยู่ไม่ได้นะ แค่ดูข้าวเนี่ยกินทุกวันไหมข้าว คือข้าวมันแพงกว่าขนมปังนะ แต่เราเกิดมาเราถูกเลี้ยงมาด้วยข้าวไงถ้าให้ฉันกินขนมปังทุกวันฉันก็ไม่ไหวอ่ะไม่เอาอ่ะ มันต้องกินข้าวไง คือมันต้องกินข้าวอ่ะข้าวคืออาหารหลักแล้วก็เป็นอะไรที่ มันธรรมชาติที่สุดแล้วนะ มันไม่ต้องไป ขนมปังกว่าจะเป็นขนมปัง ออกมาให้เรากินอ่ะเขาใส่อะไรไปบ้าง มีทั้งยีสต์ทั้งอะไรก็อะไรก็กว่าจะเป็นขนมปังออกมาแต่ข้าวเนี่ยหุงไปต้มก็กินได้ละ นั่นแหละ ข้าวแพงมากข้าวยากหมากแพงนะ ก็คุณก็ไปซื้อตามไม่ต้องไปซื้อที่ซุปเปอร์มันไม่อร่อยแล้วมันแพงด้วยก็ไปซื้อตาม เกษตรกรหรือร้านขายข้าวที่เขามีโกดังใหญ่ๆอ่ะอำเภอนึงมันก็จะมีอยู่แล้วแหละคุณไปหาเถอะหาใน Google นั่นแหละ search ฉันก็ไปซื้อที่ไมจิมะที่โทนี่เนี่ย ข้าวเขาอร่อยนะ กระสอบนึงก็ข้าวกล้อง30 กิโลก็15,000 เยนรวมภาษีรวมทุกอย่างแล้วมันก็ถูกอ่ะ คุณหาซื้อที่ซูเปอร์ไม่ได้หรอกราคาเนี้ยหาในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ด้วยข้าวโคชิฮิคาริ ก็ดีอ่ะฉันก็ไปซื้อมาแล้วถ้ามันหมดก็ไปซื้ออีก หารู้แหล่งละรู้แหล่งละ รู้แหล่งซื้อแล้วโทรกันนี่เนี่ย ก็ ข้าวปลาอาหาร กินอย่าทิ้งกินขว้างนะแล้วอย่ากินเยอะกินเยอะมันก็อ้วนอ้วนแล้วก็เป็นโรค เป็นโรคแล้วก็ต้องมารักษาอีก กินให้มันขาดขาดไว้อะอย่าให้มันเกินให้มันขาดขาดแต่เงินนะหาให้มันเกินเกินไว้อย่าให้มันขาดนะ <laughs> เรื่องของกินน่ะกินให้มันขาดขาดก่อนนอนนี่ให้มันขาดขาดท้องว่างๆจะหิวแหละไม่หิวแหละเนี่ยมันนอนดี นะ เวลาน้ำเรื่องน้ำเรื่องท่าเนี่ยนะญี่ปุ่นค่าเสียค่าน้ำแล้วก็เสียค่าน้ำทิ้งด้วย เวลาอาบน้ำอาบโอฟุโร่หน้านี่มันหนาวเราแม่บ้านแม่ครัวเนี่ยอาบคนสุดท้าย ก็ ถึงโลกมันจะยุคสมัยใหม่ขนาดไหนไปแล้วมันมีฝักบัวมันมีอ่างอาบน้ำแต่แม่ก็ต้องตักอาบเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเอาน้ำที่มันอุ่นอยู่แล้วในอ่างอาบน้ำน่ะมาอาบ ตักอาบค่ะก็ยังตักอาบเหมือนใช้กระบวยขันน้ำตักอาบอ่ะ ตักอาบประหยัดน้ำไง กว่าน้ำก็จะเอามาล้างตัวล้างสระผมล้างแชมพูออกจากตัวเรามันหมดไปกี่ลิตรอ่ะ ถ้าเราเปิดฝักบัวมามันก็ใช้น้ำใหม่ไง ถูกไหม เปลืองน้ำแล้วก็ตักอาบน้ำใน อ่างอาบน้ำอะไรที่มันอุ่นไว้แล้วอ่ะ เอามาอาบ แล้วน้ำนั้นน่ะมันใช้ได้2 วันนะแล้วไม่ต้องไปใส่น้ำยาอะไรทั้งนั้นอ่ะ มันมีน้ำยาขายนะน้ำยาใส่ในโอฟุโรอ่างน้ำเพื่อจะให้มันใช้ในวัน รุ่งขึ้นอีก แต่จะไม่ใส่ค่ะ ก็ได้2 วันจะค่อยล้าง แล้ววันที่2น่ะวันที่1วันที่2เราก็ตักอาบไงแล้ว สุดท้ายโอฟุโรวันที่2อ่ะ อ่างอาบน้ำของวันที่2น่ะเราอาบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วสุดท้ายเราก็ไปเปิดฝักบัวแล้วไปล้างทั้งตัวเลยนั่นแหละประหยัดตังค์ประหยัดเงินค่าน้ำ <laughs> นะทำบ่อยอ่ะทำทุกวันแหละ ถ้าเราอาบน้ำเป็นคนสุดท้ายเราทำได้เพราะน้ำมันจะเหลือในอ่างนิดเดียวก็ไม่เป็นไรไงแต่ถ้าเราไปอาบน้ำเป็นคนแรกไม่ได้นะผัวด่า <laughs> บอกน้ำมันน้อยเกินกูเข้าไปแช่ไม่ได้เลย <laughs> นะ คืออาหารการกินก็ประหยัดกินประหยัดใช้มีข้าวตุนไว้ละ30 กิโล60 กิโลก็ว่าไป แล้วก็มี ฟุริกาเกะมีปลาแดกน้ำปลาปลาแดกปลาร้ามีโชยุอะไรคุณก็ว่าไปหมูก็ไปซื้อหมูบดมา แล้วก็เอามาทำเบอร์เกอร์ ใส่หัวหอมเข้าไปเยอะๆใส่ผักบดใส่นี่แครอทบดเข้าไป สับให้มันละเอียดแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปกินง่ายถ้าเป็นหมูเศษหมูอ่ะมันเหนียวที่บ้านบ่นนะ ถ้าเป็นหมูบดคุณจะมาทำอะไรก็ได้ไงประหยัดตังค์ นั่นแหละ ก็ วันนี้ก็ <laughs> วันนี้มาเม้าท์มอยกัน เรื่องอะไรเป็นจับต้นชนปลายไม่ถูกอะทำปะปิแล้วกันสัมปะปิสัมปะปอยเนาะเอามาเม้าท์มอยสู่กันฟัง ก็ เมื่อกี้ก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแล้ว เออ ก็ วันนี้ก็มัดกล่องไปรษณีย์แล้วก็ไปส่งไปรษณีย์ แล้วก็รอลูกค้ามารับของ5 โมง คิดว่าคงจะไม่มาอีกแล้วนะ ออเดอร์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเพราะฉันพอแล้วฉันจะมัดกล่องไปรษณีย์ถ้ามาเนี่ย ก็ต้องขอโทษขออภัยนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดมาอีกอะไม่เอาแล้ว มัดกล่องไปรษณีย์ต้องส่งไปรษณีย์ยังไงเดี๋ยวลูกค้าโทรตามนะ ก็ความผิดพลาดมันเกิดได้ทุกวันนะเพราะเราเป็นคนทำงาน แต่อย่าให้มันผิดบ่อยๆ มันไม่ได้ ผิดครั้งหนึ่งแล้วอย่าให้มีเหมือนกันครั้งที่สองอีก อย่าให้มันมีอีก เพราะมันจะเสียหายนะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยว จริงๆโที่จะส่งไปรษณีย์มาให้ดู นี่แหละ แพ็คไว้แล้ว จะส่งไปรษณีย์ อันนี้จะส่งไปที่ไหนเนี่ยนี่ก็ตะ จะส่งไปนี่จังหวัดนี้ก็ตะนะคะ ดินแดนสาวสวยข้าวอร่อย สาวสวย ผิวขาวสาวสวย ข้าวอร่อย ของกินอร่อยนะคะ ตอนนี้ก็สวัสดีค่ะ